โมลูกใหญ่มากลูกหนึ่งประมาณ
อันนี้ปลูกเองใช่ไหมคะ
อันนี้ของลูกสวน ของเราในสระแก้วไม่มีแล้วตอนนี้
แล้วที่อยู่ที่ไร่
มันหมดขอบ
ที่ฟาร์มที่ไร่ตรงนั้น
หมดขอบแล้วค่ะ หมดรอบ
โอ
ต้องรอรอบให้ม่
ลูกโตโตอ่ะ
อันนี้8 โลอ่ะ
โตมาก
พ่วงกลับมาซื้อเมื่อกี้
ถึงว่าอยู่ นี่ลูกละ10 โลเลยนี่แน่
ใช่
8 กิโล
8 โลกว่า
8
8 โลก
อาจารย์
โล
ว่า เนี่ย
โอ้โหหนักอึ้งเลย
หนัก โอ้ลูกนี้ยิ่ง
ใช่ มันมีลูก10 โลก็มีนะ
ว้าวลูก นี่ว่าใหญ่แล้วนะ
ทั้งสวนอ่ะ ทั้งสวนมันมีอยู่แค่เนี้ย แม่ผิวไม่สวยแต่ข้างในดี เนี่ยอย่างเงี้ยอยู่ได้ประมาณ3 วัน 5 วัน
มีแต่ดอก
แต่อันเนี้ยนะ ถ้าอาจารย์จะเก็บนานนะ อาจารย์ลวกเสร็จแล้วอาจารย์เข้าฟิต
อ๋อลวก
ใส่ถุงร้อนนะคะใส่ถุงเลย
ค่ะ
พอลวกเสร็จปุ๊บ พอมันเย็นปุ๊บ อาจารย์เอาเข้าถุงแล้วก็เข้าช่องฟิตเลย อยู่ได้เป็นปี
อ่า
เป็นปีจนกว่าจะเอาออกมากินอ่ะ
ลวกเสร็จแล้วให้มันเย็นก็เอาเข้าถุงร้อนแล้วก็แช่ฟรีซเลย
ใช่เข้าถุงร้อนแล้วก็แช่ฟิตเลยถูก
นี่มีแต่ดอกบางคนชอบกินดอกเนาะ
ใช่
บางคนชอบกินใบ
บางคนชอบตูมก็ตูม
แล้วแต่คนชอบ
เออ
ดอกใบบางคนก็ชอบตุมๆอันนี้บานหน่อย
เออบาง สวยเชีย
ดอกไม้ให้คุณ
อันนี้สะเดามันสะเดาทวาย
ขนมจาก8 ริ้ว นี่ขนมจาก8 ริ้ว นกกระทาหมุนนกกระทาหมุน อร่อยมากจากโคราช นี่จากโคราชโอ้ ลูกชิ้นโอ้ มีทุกอย่างทุกรส
ทำข่าวด้วยเนี่ย
ไม่ได้เจ้านี้ต้องพิเศษ <laughs> หนูพูดหน่อยลูกมีขายอะไรบ้างอ่ะ
ชามะนาวร้านนี้อร่อยไม่อร่อยไปถีบได้ไหมคะได้เลยนะคะ
โอเค
ดิ่งพระสุธาดิ่งพระสุธา ดิ่งพระสุธา
นะ ไปขายที่ไหนบ้างครับ
ตลาดวัฒนาค่ะ
ตลาดวัฒนา
ทางรถไฟค่ะ
อ๋อทางรถไฟตลาดรถไฟ โอเค
ครูครับโอเลี้ยงยกล้อก็มีนะครับ ครับ อร่อยอร่อยครับผม
มีขายอะไรบ้างลูก
มีนะครับ ร้านผมก็จะมี ชามะนาวนะครับ แล้วก็มีน้ำเก๊กฮวย มีชาไทยแลนด์ แล้วก็มีชาเขียวข้าวจีแล้วก็มีโกโก้กัวมีโอเลี้ยงยกล้อครับ ร้านผมอร่อยอร่อยทุกอย่างกล้วยฉาบก็มีคนไหนไม่เข้าใจสอบถามผมได้ผมยินดีให้บริการครับ